Herbal Expert by mayuree คุยเรื่องสมุนไพรกับอาจารย์มยุรีตั้งเกียรติกำจาย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งในวันพุธที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกสาม นะคะ ก็จะมาคุยกันเรื่องโสมนะคะ ว่ามีประโยชน์อะไรบ้างนะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุก็มีการโฆษณาให้ใช้เยอะแยะมากเลยนะคะ ว่าช่วยลดเบาหวานไหม ความดันได้หรือเปล่า ไขมันในเลือดได้ไหม มีงานวิจัยในคนรับรองไหมนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังในการใช้มีอะไรบ้าง ก็มาเริ่มกันที่โรคเบาหวานก่อน มีงานวิจัยเยอะพอสมควรนะคะ สิบหก การศึกษาในคนที่เป็นเบาหวานและไม่เป็นเบาหวาน ผลการศึกษาเนี่ยพบว่าในคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยโสมเนี่ยช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ประมาณ สิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะ แต่ไม่ลดระดับน้ำตาลสะสมหรือ เอช บี เอ วัน ซี นะคะ เพราะฉะนั้นผลในการลดระดับน้ำตาลเนี่ยก็ยังไม่แน่นอนนะคะ ค่าน้ำตาลที่ เป็นตัวหลักที่เราใช้ดูก็จะเป็นค่าน้ำตาลสะสมเนี่ยมันจะเป็นการบอกว่า คนไข้เนี่ยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีไหมในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าค่าเนี่ย เกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็แสดงว่าคุมไม่ดีนะคะ ถ้าน้อยกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าคุมดี อันนี้เป็นค่าโดยกลางๆนะคะ ในคนไข้บางรายคุณหมอก็อาจจะปรับเป้าหมายการรักษาแตกต่างกันนะคะ บางคนก็ต้องการให้น้อยกว่า หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในคนที่อายุไม่เยอะ แต่ถ้าอายุเยอะเช่น แปดสิบ ก็อาจจะต้องการ น้อยกว่า เจ็ดจุดห้า นะคะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายการรักษาแต่ละคนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแพทย์นะคะ ดูให้เหมาะสมกับคนไข้แต่ละรายนะคะ ว่าถ้าอายุเยอะ แปดสิบ ปีแล้วเราควบคุม น้ำตาลมากเกินไปคนไข้ก็อาจจะ เกิดน้ำตาลต่ำและอาจจะเป็นอันตรายหกล้มได้ล้มได้นะคะ ก็ต้องดูกัน ฉะนั้น ค่าที่เราใช้ดูคือค่าระดับน้ำตาลในเลือดสะสม ซึ่งงานวิจัยเนี่ยยังไม่พบว่าโสมลดได้นะคะ ก็ต้องรอ ดูว่า งานวิจัยอื่นเนี่ยจะมีเพิ่มเติมเข้ามาไหมนะคะ งั้นตอนนี้ก็ผลยังไม่แน่นอนนะคะ ก็คือลดลดระดับน้ำตาลในเลือด ได้แต่ไม่ลดระดับน้ำตาลสะสมนะคะ สำหรับคนที่ไม่เป็นเบาหวานเนี่ย พบว่าโสมไม่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ คือคือใช้ป้องกันโรคเบาหวานไม่ได้ในคนที่ยังไม่เป็นนะคะ กรณีนี้ก็ยังไม่แนะนำให้ใช้ นะคะ ถัดมาก็คือความดันโลหิตสูงเนี่ย มีงานวิจัยทั้งหมด เก้า การศึกษาในผู้ที่มีความดันโลหิตสูงจำนวน ห้าร้อย กว่าคนนะคะ ก็พบว่าโสมแดงของเกาหลีนะคะ เนี่ยอาจช่วยลดความดันโลหิตได้นะคะ แต่ในขณะที่โสมอเมริกาเนี่ย ไม่ช่วยลดความดันโลหิตนะคะ นี่คือจากงานวิจัย นะคะ ก็จะเห็นว่าเราจะต้องเลือกให้ถูก สายพันธุ์ด้วยนะคะ ที่ตรงกับที่มีงานวิจัยในคนรับรองนะคะ นี่ก็จะเป็นเรื่องของความดันโลหิตสูงก็จะลดได้ สำหรับโสมแดงของเกาหลีนะคะ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของลดไขมันในเลือดได้ไหมนะคะ มีงานวิจัย ยี่สิบเจ็ด การศึกษา ทำการวิจัยในคนหลากหลายมากเลย ก็มีคนไข้ที่เป็นทั้งเบาหวาน น้ำหนักตัวเกิน มีภาวะเมตาบอลิกซินโดรมก็คืออ้วนลงพุงนะคะ หรือในหญิงวัยหมดประจำเดือนหรือคนสุขภาพดี เพราะฉะนั้นเขาทำวิจัยในคนหลากหลายมากเลย จำนวนประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนนะคะ รับประทานโสม ขนาด ศูนย์จุดห้า ถึง ยี่สิบ กรัมต่อวัน เป็นเวลาอย่างน้อย หนึ่ง เดือนเนี่ย ก็พบว่ามีทางที่ได้ผลและไม่ได้ผลในการลดไขมันในเลือดนะคะ จึงยังไม่สามารถสรุปได้ว่าโสมลดได้ไหม บางงานวิจัยก็พบว่าได้ผล บางงานวิจัยก็พบว่าไม่ได้ผลนะคะ แต่ในงานวิจัยทั้งหมดเนี่ย ก็ยังไม่เห็นว่าเขาทำการศึกษาในคนไข้ไขมันในเลือดสูงนะคะ เพราะว่าถ้าจะมาลดไขมันโดยมากเราก็จะ ใช้ในคนที่มีไขมันในเลือดสูงนะคะ เนี่ยยังไม่มีงานวิจัยโดยตรง กับคนไข้ที่มีไขมันในเลือดสูง ก็ต้องรอการศึกษาเพิ่มเติมนะคะ สำหรับเรื่องไขมันก็คือผลยังไม่แน่นอนนะคะ ว่าลดได้หรือเปล่า ก็มีทั้งได้และไม่ได้นะคะ แล้วก็ยังไม่มีงานวิจัยในคนยืนยันว่าช่วยป้องกันโรคหัวใจหรือโรคหลอดเลือดสมองนะคะ อันนี้ยังไม่มีงานวิจัยในคน อาจจะมีงานวิจัยใน สัตว์ทดลองหรือในหลอดทดลองเนี่ย เขาอธิบายในทางทฤษฎีว่าอาจจะได้ผล แต่ว่าใช้ในคนแล้วได้ผลจริงหรือไม่เนี่ยยังไม่ทราบนะคะ เนื่องจากยังไม่มีงานวิจัยรับรองนะคะ ลดน้ำหนักตัวได้ไหมโสม มีงานวิจัย สิบเอ็ด การศึกษาในคนที่มีน้ำหนักตัวเกิน นะคะ คนไข้เบาหวาน คนที่มีไขมันในเลือดสูง ประมาณ ห้าร้อย กว่าคนนะคะ ก็รับประทานโสมขนาด สามถึงหก กรัมต่อวันเป็นเวลา หนึ่งถึงสาม เดือน พบว่า คนที่ใช้กับไม่ใช้เนี่ยลดน้ำหนักตัวได้ไม่แตกต่างกัน แล้วก็ลดดัชนีมวลกายหรือค่า บี เอ็ม ไอ ไม่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือโสมยังไม่มีผลในการลดน้ำหนักตัวนะคะ สำหรับงานวิจัย สิบเอ็ด การศึกษาที่เขาเอาเข้ามา ประมวลผลนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องของอาการหญิงวัยหมดประจำเดือนได้ไหมเนี่ยมีงานวิจัย สิบ การศึกษาในหญิงวัยหมดประจำเดือน ก็พบว่าโสมเนี่ยยังไม่ช่วยบรรเทาอาการร้อนวูบวาบในหญิงวัยหมดประจำเดือนนะคะ แม้ว่าในทางทฤษฎีเขาจะอธิบายว่าโสมเนี่ยมันมี สารฮอร์โมนเอสโตรเจนอยู่นะคะ แต่อาจจะมีมีไม่เยอะพอนะคะ ที่ช่วยบรรเทาอาการได้ นี่คือจากงานวิจัย ในหญิงวัยหมดประจำเดือนก็ยังไม่พบว่าได้ประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยโสม ช่วยเรื่องอะไรได้บ้าง อาจจะลดระดับน้ำตาลได้ แต่ไม่ลดน้ำตาลสะสมนะคะ ความดันเนี่ยลดได้ก็คือต้องเป็นโสมแดงของเกาหลี ส่วนไขมันในเลือดเนี่ย มีทางลดได้และลดไม่ได้ มันผลยังไม่แน่นอนนะคะ ระดับน้ำตาลในเลือดนี่พูดไปแล้ว ลดน้ำหนักตัวก็ยังลดไม่ได้นะคะ แล้วก็ดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ นี้ยังไม่ได้นะคะ แล้วก็ยังไม่ช่วยบรรเทาเรื่องอาการร้อนวูบวาบในหญิงวัยหมดประจำเดือนนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของประโยชน์ ที่มีในงานวิจัยในคนยืนยันนะคะ ข้อควรระวังล่ะ นั้น ถ้ารับประทานโสมนะคะ ที่ต้องระวังก็คือนอนไม่หลับ อาจจะทำให้นอนไม่หลับได้ บางคนถ้ารับประทานในปริมาณเยอะหน่อย นะคะ ก็อาจจะหัวใจเต้นเร็ว ปวดศีรษะ มึนศีรษะนะคะ บางรายอาจจะมีอาการแพ้ได้นะคะ คนที่ตั้งครรภ์นะคะ ในหญิง ตั้งครรภ์ช่วง สาม เดือนแรกเนี่ย ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานโสมนะคะ มีงานวิจัยในสัตว์ทดลองเนี่ย พบว่าทำให้ทารกในครรภ์พิการได้นะคะ แต่เพราะว่าสารสำคัญในโสมเนี่ยมันจะผ่านจากแม่ไปสู่ลูกที่อยู่ในครรภ์ได้นะคะ ก็อาจจะเป็นอันตรายใน ทารกในครรภ์ได้นะคะ ก็ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานในหญิงตั้งครรภ์ช่วงไตรมาสแรกหรือ สาม เดือนแรกนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มีโสมผสมคาเฟอีน พวกนี้ก็จะเสริมฤทธิ์กัน นะคะ อาจจะทำให้หัวใจเต้นเร็ว หรือความดันโลหิตสูง ก็ต้องระวังการใช้ในคนไข้ที่ความดันโลหิตสูงนะคะ คนไข้โรคหัวใจ คนไข้ที่มีโรคหลอดเลือดสมองนะคะ ถ้าจะใช้ก็ต้อง ระวังนะคะ เพราะอาจจะทำให้อาการแย่ลงได้นะคะ โสมสายพันธุ์หนึ่ง มีสายพันธุ์หนึ่งก็คือ Panax Notoginseng สายพันธุ์เนี้ย มีคนใช้แล้วก็พบว่าทำให้ไตวายเฉียบพลัน เฉพาะสายพันธุ์นี้นะคะ สายพันธุ์อื่นเรายังไม่พบ ฉะนั้นก็คนไข้โรคไตควรหลีกเลี่ยงการรับประทานโสมสายพันธุ์ Panax Notoginseng นะคะ แล้วก็คนไข้ตับล่ะ ใช้ได้ไหม ก็มีรายงาน คนไข้ใช้ชาชาชงโสมนะคะ รับประทานก็รับประทานปกติไม่ได้เยอะนะคะ แต่พบว่า ตับการทำงานของตับแย่ลง แต่อันนี้อาจจะพบได้ไม่เยอะนะคะ แต่ว่าก็ต้องระวังในผู้ป่วยที่มีตับทำงาน น้อยกว่าคนปกตินะคะ เช่นคนไข้ตับแข็ง ไวรัสตับอักเสบ มะเร็งตับพวกนี้นะคะ ถ้าจะรับประทานโสมเนี่ยก็ต้องระวังดูติดตามค่าการทำงานของไตด้วยนะคะ ว่ามันอาจจะแย่ลงได้ในคนไข้บางคนนะคะ แล้วก็ใช้กับยาอื่นได้ไหม ถ้าคนไข้ เนี่ย รับประทานยาไม่ว่าจะเป็นยาวาฟาริน แอสไพริน โคพิโดเกล ทิคากิโล ยาพวกนี้เป็นยาที่ใช้ในคนไข้ที่หัวใจเต้นผิดปกติ คนไข้โรคหัวใจนะคะ แล้วก็ยังมีโรคอื่นอีก คนไข้กลุ่มเนี้ยที่รับประทานยาพวกเนี้ย ก็ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้โสมนะคะ เพราะอาจจะตีกัน แล้วก็ทำให้ เพิ่มความเสี่ยงการเกิดเลือดออกได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์ที่ผสมทั้งโสม เห็ดหลินจือถังเช่านะคะ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่ผสมสมุนไพรสามตัวเนี้ย สมุนไพรทั้งสามตัวนี้มีฤทธิ์ก็คือทำให้เลือดแข็งตัวช้า เพราะฉะนั้นถ้ารับประทานร่วมกันเนี่ย ก็เลือดที่ยิ่งแข็งตัวช้า นะคะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรเนี่ยก็อาจจะอันตรายได้นะคะ ก็ต้องระวัง ถ้าใครที่ใช้สมุนไพรสามตัวนี้ต้องระวังนะคะ อย่าให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ หรือมีดบาดหรืออะไรพวกนี้ก็ต้องระวัง หรือไปเดินแล้วกระแทกนะคะ ก็อาจจะเลือดออกแล้วหยุดช้าหน่อยนึงนะคะ ถ้าเกิดไปรับประทานร่วมกับยา เขามียาอยู่แล้ว นี่ก็ยิ่งจะเป็นอันตรายนะคะ ถึงยาที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ วาฟาริน แอสไพริน โคพิโดเกล แล้วก็ทิคากิลอ พวกนี้ถึงไม่แนะนำให้ใช้ร่วมกับโสม เห็ดหลินจือหรือถั่งเช่านะคะ บางคนก็อาจจะใช้แปะก๊วยด้วย เพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้ก็จะทำให้เลือดออกแล้วหยุดยากนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็คงมีเท่านี้ค่ะสำหรับโสมนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนจะซื้อผลิตภัณฑ์สมุนไพรอะไรมาใช้นะ โปรดปรึกษาแพทย์ประจำตัวในคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ ก่อน เพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ ในบางโรคนะคะ หรือถ้าใช้ไม่ถูกนะคะ แล้วก็สำหรับประชาชนทั่วไปที่สนใจใช้แล้วอยากรู้ว่าได้ประโยชน์ด้านใดบ้างก็ปรึกษาเภสัชกรได้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ